อะไร
อ๋อ
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่อง YouTube Happy Boy Entertainment นะคะ หับของพี่นิกกี้ค่ะ
พี่บอยก็บอย
ชอบใช่ครับชอบชอบดูตลกมากชอบตลกมาก
ตลกค่ะ
อ๋อหนูอะไร
เอ ฟซีค่ะ เอ ฟ ซี
โชว์ไปหน่อยดิชายเลียง
ตลก
เชียงเชียงเชียงราย
ชายชายเมียง
นี่ ชายเมียง
ใช่เมียงมีเกี่ยว
เชียงใหม่
เชียงใหม่
เออชายเมียงเออ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
อ่ะผวนที่ลง
เชียงใหม่ใช่เมียง
เชียงใหม่
ชายเมียง
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ชายเลียง
แม่ฮ่องสอน
หมอนห้องแซ่
เอออุตรดิตถ์
อิตาลุด
เออ
ได้หมด
แต่ต้องลากเสียงนิด
เออตาดุดเออโชว์นะซ้อมนะซ้อมนะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์พี่นุ้ยหน่อย
เอาใหม่อะไรใหม่
อ่ะอ่ะพี่นุ้ยอ่ะซ้อมเร็ว
เชียงใหม่
ให้หนูให้หนูผวนใช่ไหมคะ
เชียงใหม่ ผวนเชียงใหม่ ชายเมียง
ชายเหมียง
อ่า
เชียงราย
เชียชายเลียง
ชายเลียง แม่ฮ่องสอน
สอนห้องแม่
สอนห้องแม่
หมอน
หมอนห้องแป้
หมอนห้องแม่
สอนห้องแม่
มีมีมีนะเมื่อกี้มีไปไปเขินแล้วไปไปพัง
พิงพิงนิดนึง
เอาใหม่เอาใหม่
ไปอยู่กับตลกทำไมไม่สอนน้องสอนอะไร
อะไรนะพี่
เราไม่สอนน้องสอนอะไร
แกดิวเพื่อนเขาอย่างเดียว
เหรอแจ็คเหรอ
เนี่ย
เออ
ดีใครนิดๆเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
กาดำ
กำดา
เออกาเป็นหู้
กูเป็นห้า
ไม่เอาเป็นห้า ไม่เอาเอาดีซะเลย
กะ กาเป็นหู้
ใส่ใส่หลวงปู่ทิมแล้วไม่กล้าพูดเยอะพูดหยาบ
ก็มา
อืม
กาเป็นห้า
อ๋อเราชอบตลก
แล้วมันต้องแปลว่าอะไรอ่ะ
ชอบตลกชอบมาก
กลายเป็นผู้
กูอ่ะกาเป็นหู้กูเป็นเฮีย
อ๋อแล้วเกียร์เป็นหู้
เกียร์เป็นหู้อ๋อโทษทีพี่เล่นผิดพี่เล่นผิดเออพี่เล่นผิดโทษที
อันนี้ผิดนะอันนี้ผิดนะ อันนี้ผิดนะ
เล่นผิดเล่นผิดตลกมันก็ผิดพลาดได้
กาไปดู ผมอะผมก็เลยงงกาไปทูกกูเป็นห้าก็ถูกหมด
ชื่อได้ได้
ครับ
ผมถูกถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
แล้วแม่แม่แม่ห้องสอนหนูไปสอนห้องแม่
เนี่ย
สอนห้องแม่ก็แม่ห้องสอน
ถูกไหม
หมอนห้องแทรก
แม่ฮ่องสอนหมอนห้องแซ่
หมอห้องแท้
อ๋อมันต้องโอเค
แม่ห้องสอนหมอห้องแท้เดี๋ยว
หมอนห้องแซ่
หมอนห้องแซ่
เล่นโชว์นะในรายการนะ
แม่ฮ่องสอน โอเค
นี่กิ๊ก
นิกกี้
นิกกี้
นี่
อ่า
อ่า อ่าเรามีอะไรคำศัพท์อ่า
อ่า
โต๊ะหนึ่ง
ไปไหนมา
ปลาไหนไหม
อ่า
อ่าอ่าซ้อมซ้อมเร็ว
อยุธยา
อะอะไร
อยุธยา
ถ้ามันยากก็ไปเอาเปลี่ยนใหม่
สลีบุหลับ
สลักบุรี
สระบุรี
เออ
สลีบุลับสลักบุรี ไอ้มันสลีบุลักดิ
สลีบุหลับ
เออ เล่นมุกอื่นกันเถอะเล่นมุกอื่นกันเถอะ